จับดีๆครับ คุณสามีภรรยาเชิญนั่งฝั่งนี้ครับ <laughs> มาเอาชุดแต่งงานกระจายออกให้เรียบปูให้เรียบ มาครับคุณภรรยาเชิญนั่งครับ คุณสามีนั่งตรงบนที่วางแขนครับใกล้กันหน่อย ความรู้สึกแบบนี้ดีมากๆมองอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้ง
ไม่ต้องหรอกค่ะยังไงก็ต้องตัดต่อหน้าเข้ามาใส่อยู่ดีถ่ายแบบนี้ก็ได้แล้วค่ะ
คุณภรรยาครับสีหน้าและการแสดงออกของคนจะทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปเองภาษากายนี้จะซับซ้อนยิ่งขึ้นครับใช่ถ้าคุณไม่มีความลึกซึ้งสักหน่อยมันก็จะไม่เหมือนรูปแต่งงานนะครับใกล้กันอีกนิดครับ ไม่ใช่อ่อนโยนกว่านี้ จินตนาการว่าตัวเองคือลูกแมวที่อ่อนโยนข้างหน้าคุณคือลูกบอลไหมพรมที่คุณชอบที่สุดอ่า ปลาตากแห้ง ผมพูดตรงๆเลยนะว่า
ดีครับ
คุณ ในชุดแต่งงานนี้สวยกว่าชุดเข้าพิธีครั้งที่แล้วอีก
คุณสมรู้ร่วมคิดกับช่างภาพใช่ไหม
อืม แต่เขาก็ดีนะ คุณสามีภรรยาครับไม่ต้องคุยกันแล้วมองอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณฉันทำไมคะ ฉันต้องขอบคุณคุณแทนคุณยายต่างหาก
ได้แล้วดีมากครับ สองท่านครับเออขอโทษนะครับเราถ่ายหน้าตรงๆอีกรูปนะครับ
ไม่ใช่ว่ามีแล้วเหรอคะ
ให้ถ่ายก็ถ่ายเถอะครับมาถ่ายอีกรูปนะครับสาม สอง หนึ่ง